เรามาถึงกันแล้ว ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นไหม
เต้นมากเลยสวยมาก
โอ้ข้างบนอยู่ข้างบนแล้วมองไปสวยๆเลยนะ โอ้ใจจะวาย
ตอนที่มันเปลี่ยน
<laughs> ฮะ
สลิงอ่ะตื่นเต้นแบบมันจะคึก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 ตอนที่มันแบบเปลี่ยน
อ๋อมี อ๋อเออใช่ใช่อ๋อนั่นมันเปลี่ยนสลิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ถึงเปลี่ยนสลิงแต่มันเป็นเปลี่ยนช่วงเสาอ่ะ
อ๋อเออมันจะกุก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 
โอ้อะไรเนี่ย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอาไว้ให้เด็กๆเหรอ อุ้ยถ่ายนี่มากันแล้วขวัญจะเล่นสกีเหรอ
เราจะเล่นสกีสโนว์บอร์ดไม่รอด
อ้าวนี่ไม่ได้เอาไม้อย่างนี้มา
อันนี้ของเขาไงเขานั้นเราแต่เราต้องเช่า
อ๋อ อันนี้เอาไว้ให้เด็กเล่นเหรอเนี่ย สำหรับเด็ก นี่เรากำลังจะขึ้นไป ที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไรอ่านก็ไม่ออกแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
คนโดลาโนริบะ คนโดลาโนริบะ
คอนโด ราโนริบะแล้วคืออะไร
โน โนริบะแปลว่าอะไรนะแท็กซี่โนริบะที่รอ
โนริบะแปลว่าแบบ
ที่จอด
เออใช่
เออ
ที่จอดอะไรอ๋อที่จอดไดโนเสาร์ที่จอดมังกร
คอนโดไงคอนโด
อ๋อคอนโด
คนอะคอนโดลาโนริบะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น
เอาไว้ให้นอนเหรอ
แบบให้นั่งได้อะไรเงี้ยของเด็กอะก็เป็นที่จอดที่เก็บ
อ๋อ ไป
แต่อันนี้มันเหมือนไอ้นั่นน่ะที่เขาเอาไว้เล่น แข่งกันสไลด์ลง
ที่สวยงามเงี้ยเหรอแบบสวยงามเหรอ
อ๋อเหรอ
ที่ตลกตลกอ่ะคือมาทำล้อเลื่อนกันเองแล้วก็เลื่อนลงมา
อ๋อ มีห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำข้างบนนี่ก็ดูดี อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ
โอ้
อ๋อเขาเล่นอย่างนี้ถ่ายไม่ทันอ่ะอ่ะ อึ๊บ
ไม่ได้ได้ขาเดียว
อึ๊บอ่ะ อึ๊บอ่ะ
เยี่ยม
เราต้องขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไปก่อนเลย
เดี๋ยวระวังมันจะ
กำลังขึ้นไปจะไปเช่าชุด แล้วก็จะไปเล่นอ้าวแล้วเราต้องลงตรงไหนดีอะ ลาน
แล้วเราก็ต้องลงอย่างนี้
นั่น
ลงไปทางที่เราขึ้นเรามาไม่ใช่
ไม่ใช่ลงทางนี้ ไอ้ทางนั้นก็เสียวมาละ
ก็เป็นขนมด้วย
นี่ข้างถ่ายตรงนี้
ของกินเยอะมากเลยค่ะ
นี่ขนม
โอ้ยมีคนแคะด้วยค่ะอยากได้จัง
อ๋อ
Please rent your board.
โอ้ย
อันนี้เหมือนนั่งเครื่องบินเลย
นั่นสิ
สูงเนี่ย
สวยโอ้ยแต่มันมองไม่เห็นอ่ะ มันมัว นี่เห็นไหมโอ้
โอ้
นี่เห็นเมืองทั้งเมืองเลย
เห็นภูเขาอย่างเดียวเลย
เออ
<laughs> มีแต่ภูเขา
เพิ่งรู้นี่มันเป็นภูเขาใจอยู่ไหน
นี่ครับใจอยู่ นู่นเขาลูกเล็ก
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่เห็น
เห็นไหม
ตึก
โอ้มัน
เขียว
เราก็ไม่ได้เขามากนะครับพูดถึง
ถ่ายตรงไหน ใช่
แต่ก็ยังเขาอยู่ดี
เออซูมมองไม่เห็นเลยโทษโทษโทษ มันกระจกข้างในมันมัวอ๋อแต่ เป็นภูเขาเลยนะ
พี่ออยมาอีกแล้ว
ไปเล่นในเครื่องนี้ใหม่
เอ้าถึงแล้วโอ้ยนี่คน โอเค เราต้องมา
โอ้อันนี้อ่างใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
เช่าโค้ดก่อน ไม่เหมือนอันที่เราไปเล่นเราต้องเล่นอันเล็กๆนั่นวะ
นี่ที่เราเล่นคืนนี้
ใช่ ที่เราเล่นที่ใจนี่
นี่ดีกว่า
เล่นของเด็กไง
ด้วยกันเลย
นุ้ย
โหชนกันฟันเฉาะหลัง
อันนี้เราน่าจะเล่นได้อยู่มันคงแบบไม่ผาดโผน นี่เขากำลังเช่าโค้ดกัน เดี๋ยวเราก็กำลังจะเช่าเหมือนกัน
เป็นชุดเท่าไหร่ เซ็ตตก
อาจารย์
เอาหมดเลย ก็ไม่มีอะไรเลย
ก็
แจ็คเก็ตยังอยู่แล้ว มีแค่พอไหวใช่ไหม
ได้ไหม
แต่กางเกงมันนะ
นี่อุปกรณ์เขา เพียบเลย
ราคามันเท่าไหร่
กำลังวุ่นวายกับการใส่รองเท้า อย่างเหนื่อย อันนี้สเก็ตสกีบอร์ด
แล้วใส่รองเท้า
เล่นบอร์ด อย่างเหนื่อย
それ履いたらウェアどうやって着る
นี่อ่ะ ใส่
M さん、そのシューズ履いて、
ブーツ履く前にウェア履いてからブーツ履かないと履けないんで。
ウェアhow to wear your wear?
ウェア先。
一回外して。
サイズ一回ちょっと合うだけ合うか試してみてから。
Rent your wear and to change.
เขากำลังเตรียมให้ค่ะ
スキーやから簡単に外れる。
งงอยู่ตอนนี้
เขาให้ทำอะไร ดูข้างล่างสิ
นี่แนวอ่ะ
เป็นลาน
รองเท้าเรา
สวยไหมเป็นลานเลยค่ะ
กระเป๋ามา ดูลงนะ
บอกมี ภูเขาสิภูเขาลูกนั้น ใจตัวไปไหนวะ
ขวัญก็สกี
ใจอยู่ไหนเนี่ย
痛い痛い。大丈夫。はい。はい。
นี่ใจอยู่ตรงนี้เอง
いらない。
ฮะ
これでします。あ、今出しますね。
ต้องกดแช่ไว้ให้มันเป็นเฟรมสีเขียวนะพี่
แล้วถึงจะถ่ายได้อ่ะ
ใช่
นี่
จับนิ่งๆ แล้วพอภาพปิดแล้วก็จับนิ่งๆอีกแป๊บนึง
อ๋อโอเค อันนี้ใครนะเฮงกำลังฝึกกับเพื่อนเขา นี่อ้าวไม่มาหัดเราเหรอ
เราไปได้เราไปเดิน
นี่เล็ก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขวัญ นี่ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวชัดโต
เดี๋ยวนะ
เต้
ใหญ่อ่ะพี่
มันเดินยากนะ
เขากำลังเล่นกัน เลิกแล้วเหนื่อย ล้มตลอดเลยดูดิ นี่สกีเรา ปักอยู่ตรงนี้เลยครับ ไม่ไหวแล้ว ล้มตลอดถลายลงมาน่ากลัวมาก นี่ขวัญกำลังฝึกอยู่ นี่น้องรุดจินะซูมออกเอ้ยวุฒไม่ใช่รุดโห วุฒกำลังจะไปเล่นบอร์ดต่อ อันนี้ขวัญ นุ่นใครวะ อ๋อใครโอ้ยมือสั่นเลยหนาว โหไม่รู้ภาพสั่นป่ะเนาะ เฮ้ยทำไม สั่นนะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนี่เอ็มกับใครเนาะ นี่ใครวะไม่รู้เหมือนกัน ดูตัวเองแล้วกัน โอ้นี่ใครอ่ะ วุฒกำลังวิ่งขึ้นไปเลย โอ้โห เก่งมากอ่ะขวัญล้มอ่ะ ไม่ใช่ขวัญอยู่ไหนเนี่ย อ่ะขวัญล้ม จะลุกได้ไหมเนี่ย จะมีคนเดินมา นั่งกันหมดเลยหิมะหมดแล้วนี่ เอา ขวัญเมื่อไหร่จะลุกได้ เมื่อไหร่จะลุกได้สักที เอ้า ลุกยังไม่ได้ เอ้าอันนั้นใครนะ โอ้โห ใครเนี่ยท่าสวย อ้าวล้มซะแล้ว ไม่รู้ใคร นั่นใครเดินขึ้นไป โอ้ ล้มเพราะเดี๋ยวจะชนกัน นี่ดูคนนี้เล่นอย่างเก่ง โอ้ ล้มล้มล้ม นี่ขวัญ อ่ะ นี่เฮง อ่ะ นั่งคุยกันซะแล้ว สองคนนี้อ่ะ โอ้ย มือสั่น ไม่รู้ภาพจะสั่นป่ะ เดี๋ยวนะ